ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันกันวันจันทร์วันนี้โชคลาภค่อนข้างเด่นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชค มีโอกาสได้เงินนะคะ หลายๆคนนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเอกสารการเงิน ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือเรื่องการงานนะคะ มีคนอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรน การคิดหนักคิดมากคิดเยอะ ใครที่จะไปติดต่อสถาบันการเงิน ติดต่อเรื่องการกู้เงินนะคะ มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ในวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง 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 นะคะ หนึ่ง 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 นะคะ ตองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ